สวัสดีครับ วันนี้ร้านกุญแจช่างชัยสาขาโรบินสันร้อยเอ็ดได้มาโปรแกรมกุญแจรีโมทในรถ Hyundai H1 นะครับ ตอนนี้ลูกค้าซื้อรถมือสองมานะครับ มีกุญแจรีโมทอยู่ชุดเดียวนะครับ กลัวหายค่าใช้จ่ายจะหมดเยอะนะครับ ก็เลยต้องการทำเพิ่มเป็นแบบพับเก็บดอกทรงใหม่นะครับ สปอร์ตสวยทนเท่ทันสมัยนะครับ รุ่นนี้ไม่มีระบบ Immobilizer นะครับ หลังจากที่เราลงโปรแกรมรีโมทนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวจะมา test ระบบให้ดูนะครับ Unlock นะครับ ล็อกหรือจะกดปุ่มไหนก็ได้นะครับ เพราะว่าค่าโรงงานเขามันเป็นรีโมทปุ่มเดียวนะครับ ล็อก ปลดล็อก ล็อก ปลดล็อก ปลดล็อก ล็อกใช้งานได้หมดทุกปุ่มทุกฟังก์ชันนะครับ ทดสอบดอกที่เรากัดขึ้นมาใหม่นะครับ สตาร์ทติดสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวจะมา test ดอกเดิมของลูกค้านะครับ ก่อนส่งงานนะครับ ล็อก ปลดล็อก ล็อก ปลดล็อก ล็อก ปลดล็อก ปลดล็อก ล็อก รีโมทใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ทดสอบระบบสตาร์ทนะครับ เป็นอันเสร็จขั้นตอนนะครับ Hyundai H วัน นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจทำเพิ่มกุญแจรีโมทระบบ Immobilizer ทุกรุ่นทุกระบบนะครับ โทรมาครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ หนึ่ง ช่างชัยยโสธรยินดีให้บริการทั้งในและนอกสถานที่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ ท่านใดดูคลิปนี้เสร็จแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ